สวัสดีค่ะ นี่คือเมนูหมกหัวปลีใส่ไก่ เป็นเมนูที่ทำง่ายอร่อยด้วย บ้านไหนมีสวนกล้วยเองต้องดูคลิปนี้นะคะ เพราะว่ามีวัตถุดิบดีๆอยู่ใกล้บ้านสำหรับคนเมืองหาหัวปลียากหน่อย แต่ไม่ใช่ปัญหาค่ะ ว่าแล้วเราก็จะไปลงมือทำพร้อมๆกันเลย ส่วนผสมที่ใช้ก็จะมีหัวปลีเนื้อไก่ตะไคร้พริกสดหอมแดงแล้วก็กระเทียมตามด้วยไข่ไก่ค่ะ ส่วนผักที่ขาดไม่ได้เลยก็จะมีใบมะกรูดอ่อนนำมาฉีกแบบนี้นะคะ ตามด้วยใบแมงลักค่ะ เด็ดเอาเฉพาะที่อ่อนๆนะจ๊ะ กลิ่นหอมมากๆเลย ตามด้วยต้นหอมนำมาหั่นซอยประมาณนี้ค่ะ ความยาวประมาณ 1-2 เซนนะคะ เสร็จแล้วก็จะไปตำพริกแกงกัน พริกแกงก็จะมีหอมแดงค่ะ ซอยเล็กๆ ตามด้วยตะไคร้ซอยเล็กๆ เช่นกัน แล้วก็นำมาตำนะคะ เวลาตำก็จะตำง่าย เพราะว่าเราซอยจนเล็กแล้วตำให้หอมแดงแล้วก็ตะไคร้แหลกกำลังดีประมาณนี้นะคะ ตามด้วยพริกสด ใครไม่มีพริกสดจะใช้เป็นพริกแห้งก็ได้ ปริมาณไม่ว่ากันขึ้นอยู่กับความชอบ ชอบเผ็ดมากเผ็ดน้อยจัดไปค่ะ ตามด้วยกระเทียม วันนี้แม่ฝนใช้เป็นกระเทียมโทน ใครไม่มีกระเทียมโทนใช้เป็นกระเทียมไทยหรือกระเทียมจีนก็ได้ค่ะ แหลกประมาณนี้ถือว่าใช้ได้ ต่อไปก็จะไปเตรียมน้ำแล้วก็ใส่น้ำส้มสายชูลงไปนะคะนำหัวปลีมาตัดหัวท้ายแล้วก็ปลอกเอาเฉพาะส่วนที่อ่อนๆค่ะทุกคน แล้วก็สับให้เป็นเส้นแบบนี้นะจ๊ะ ทีนี้ก็ล้างด้วยน้ำที่เราผสมไว้กับน้ำส้มสายชู ใครไม่มีน้ำส้มสายชูใช้เป็นน้ำมะนาวแทนก็ได้นะคะ แล้วก็หัวปลีของเราจะได้สีสวยไม่ดำนั่นเอง ล้างน้ำเปล่าอีกครั้งหนึ่งค่ะ เสร็จแล้วก็ผึ่งให้สะเด็ดน้ำ ต่อไปเราก็จะนำเนื้อไก่ที่เราเตรียมเอาไว้นะคะแม่ฝนก็จะเลาะเอาเฉพาะเนื้อนะ ไม่เอากระดูก ทีนี้ก็จะปรุงรสด้วยผงปรุงรสผงนัวตามด้วยน้ำปลาค่ะ แล้วเราก็จะใส่พริกแกงที่เราตำเอาไว้ลงไปได้เลย ทีนี้ก็ใส่หัวปลีที่เราสับเอาไว้เมื่อสักครู่ลงไป ทีนี้ก็ทำการคลุกเคล้าส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันเลยนะคะ ทุกคนค่ะ ขั้นตอนนี้จะใช้สากช่วยตำก็ได้นะคะ จะได้เข้ากันไวๆ ต่อไปก็จะใส่ไข่ไก่ตามลงไป แม่ฝนใช้ที่ 3 ฟองค่ะ ถ้าอยากให้เนื้อห่อหมกมีความแน่นๆ จะใส่ 5 ฟองเลยก็ได้นะคะ พอคนส่วนผสมเข้ากันดีแล้ว ปรุงรสเพิ่มเติมด้วยน้ำปลาร้าจะใส่มากใส่น้อยอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับความชอบเหมือนกัน หรือใครจะไม่ใส่จะเปลี่ยนเป็นเพิ่มน้ำปลาไปก็ได้ค่ะทุกคน ทีนี้พอเข้ากันดีแล้วก็ใส่ผัก 3 อย่างที่เราเตรียมเอาไว้ลงไปได้เลย คนคลุกเคล้าให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่ง ขั้นตอนนี้จะบอกว่าขนาดยังไม่สุกนะคะ กลิ่นหอมมากๆเลยทุกคน พอทุกอย่างเข้ากันดีแล้ว เราก็จะไปห่อหมกกันละค่ะ ก็จะใช้ใบตองนะคะ 2 ใบประกบกัน แม่ฝนก็จะนำไปผิงไฟก่อนจะได้นิ่มๆไม่แตก แต่ถ้าใครมีเวลาตากแดดก็ได้ค่ะ เวลาห่อก็ใส่ลูกโดดตามลงไปหน่อยนะคะ เผื่อใครชอบก็จะได้จัดจานนะคะ ทุกคน ทีนี้ก็ทำการห่อได้เลยค่ะ แม่จะบอกว่าแม่อาจจะห่อไม่ค่อยสวยนะคะ เพราะว่าเป็นงานฝีมือ แต่ไม่สวยก็ไม่เป็นไรค่ะ แบบนี้ก็ใช้ได้เหมือนกัน เสร็จแล้วแม่ฝนก็จะตั้งซึงนะคะ ให้ซึงเริ่มร้อน แล้วเราก็จะนำห่อหมกที่เราห่อเอาไว้ไปนึ่ง ใช้ไฟกลางค่ะ ประมาณ 15 นาทีค่ะ ผ่านไป 15 นาทีแล้วทุกคน ห่อหมกก็สุกแล้วจ้า พร้อมทานได้แล้ว จะทานกับข้าวสวยหรือข้าวเหนียวก็เข้ากันมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าเนื้อห่อหมกของเราจะเป็นอย่างไรนะคะ โอ้โห กลิ่นหอม แล้วก็หน้าตาดีมากๆทุกคน ใครยังไม่เคยลองเมนูนี้ต้องลองนะคะ เพราะว่าทำง่ายแล้วก็อร่อยด้วย สำหรับคลิปนี้แม่ฝนก็ต้องฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แม่ด้วย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้ะ บ๊ายบาย